ตาลีบันภูมิใจเผยโฉมรถซุปเปอร์คาร์คันแรกของอัฟกานิสถาน เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมารัฐบาลของอัฟกานิสถานที่นำโดยกลุ่มตาลีบันได้เผยผลงานที่คุณเห็นแล้วต้องอึ้ง เพราะใครจะไปคิดล่ะครับว่ากลุ่มตาลีบันที่เราเคยเห็นนั้นจะมีการพัฒนาเทคโนโลยีจนสามารถเริ่มผลิตรถซุปเปอร์คาร์ได้ แต่เอ๊ะ เจ้าซุปเปอร์คาร์คันนี้มีรายละเอียดและสเปคเป็นยังไง เดี๋ยวกินไหนไปด้วยจะเล่าให้ฟังครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาสำคัญ ฝากทุกคนกดติดตามเพจกินไหนไปด้วย เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เมื่อพูดถึงอุตสาหกรรมที่มีมูลค่าสูง เทคโนโลยีแพงๆ หลายคนคงจะนึกถึงอุตสาหกรรมการผลิตรถยนต์ใช่ไหมล่ะครับ และ number one ของรถยนต์ก็คงต้องยกให้เป็นรถยนต์ประเภทซุปเปอร์คาร์นั่นเอง เพราะโดยดีไซน์การออกแบบเอ่ย วัสดุ เทคโนโลยีของรถ และที่สำคัญความแรงของรถประเภทนี้ทำให้รถซุปเปอร์คาร์เนี่ยเป็นตัวตึงของอุตสาหกรรมนี้เลยทีเดียว และด้วยเหตุนี้แหละทำให้ไม่ใช่ใครหรือประเทศไหนก็ได้ที่จะผลิตรถซุปเปอร์คาร์ออกมาได้ง่ายๆ เพราะมันใช้ต้นทุนมหาศาลเลยทำให้ณปัจจุบันนี้รถซุปเปอร์คาร์ตามท้องตลาดมีแค่ไม่กี่เจ้าเท่านั้น แต่ทว่าอัฟกานิสถานที่นำโดยกลุ่มตาลีบันครับได้มีการผลิตรถซุปเปอร์คาร์คันแรกของประเทศได้แล้ว ใช้ชื่อว่ามาดะไนน์โดยทางรัฐบาลได้มีการเปิดตัวเป็นวิดีโอ teaser อย่างเป็นทางการซุปเปอร์คาร์คันนี้ได้รับการร่วมมือจากวิศวกรกว่า สามสิบ คนของบริษัท เอ็น ท็อป และนักศึกษาอาชีวะของอัฟกานิสถาน ซึ่งคันนี้ใช้เวลาในการผลิตนานถึง ห้า ปีเลยทีเดียว ดีไซน์ภายนอกของมาดะไนน์ถือว่าสวยงามเลยทีเดียว เป็นซุปเปอร์คาร์สีดำสุดดุดัน ดูโฉบเฉี่ยว ใครได้ไปครอบครองน่าจะเท่ไม่เบา แต่ถึงอย่างนั้นแม้ว่ามันจะถูกเรียกว่ารถซุปเปอร์คาร์ แต่เครื่องยนต์ของมันมาจากเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ของ Toyota Corolla ซึ่งอาจจะไม่ได้แรงเท่าไหร่นัก ทางผู้ผลิตบอกมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันใส่แรงได้มากกว่านี้ เพียงแต่ว่าเป้าหมายของพวกเขาน่ะต้องการสร้างรถเพื่อให้มันเป็นรถพลังงานไฟฟ้าในอนาคตต่างหาก ตอนนี้ก็เลยใส่เครื่อง Toyota ไปก่อนเนาะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆยังไม่มีการเปิดเผยออกมาแต่อย่างใด แม้แต่ภาพการตกแต่งภายในก็ยังไม่มี คงเพราะว่าเจ้ามาดะนายนั้นเป็นเพียงตัวต้นแบบเท่านั้น ยังไม่ได้ผลิตออกมาสำหรับจำหน่ายจริงทางด้านนายโมฮัมหมัดริซาอามาดี ซี อี โอ ของ เอ็น ท็อป และเป็นผู้ออกแบบรถคันนี้ ได้กล่าวกับสำนักข่าวของอัฟกานิสถานว่า เขาหวังให้รถคันนี้เป็นสัญญาณที่ดีสำหรับประเทศที่เสียหายจากสงครามอย่างพวกเขา รถคันนี้จะเป็นทูตแล้ววิ่งไปทั่วอัฟกานิสถาน และถ่ายทอดคุณค่าความรู้ไปสู่ผู้คน อามาดีกล่าวอีกว่าแม้ว่ามันจะเริ่มต้นในอัฟกานิสถาน แต่สักวันหนึ่งมันจะไปได้ไกลถึงต่างประเทศ เป็นยังไงกันบ้างครับ อึ้งไปเลยใช่ไหมสำหรับซุปเปอร์คาร์คันนี้ถ้าใครสนใจอยากครอบครองก็เก็บตังค์ไว้ก่อนนะ เพราะเขายังไม่ขายต้องรออีกสักหน่อย ไม่แน่ในอนาคตอาจมีการวางจำหน่ายและนำเข้ามาขายในไทยบ้างก็ได้ ถ้าใครชอบเรื่องราวและสาระความรู้ความบันเทิงแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจกินไหนไปด้วย เพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆทุกสัปดาห์ครับ